อ่าปุถุชนกล่าวเนี่ย มันมีเรื่องเสริมได้ตลอดเนี่ย เนาะ ถ้าคนมีความรู้ในด้าน อริยชนนะ มันจะเสริมได้ทุกทุกเรื่อง เนาะ เพราะนั้นอ่า ก็ต้องให้โอกาส ผู้ที่รู้ ในเรื่องของอริยชน
ครับท่าน
เพราะว่า อ่าเพราะอะไรเพราะว่าการเป็น โลกิยะเนี่ยรู้เรื่องของโลกิยะเนี่ย อ่ามันก็เป็นเรื่องปกติของปุถุชน แต่การที่ไปรู้เรื่องของ อ่าโลกุตระเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องของอริยชน อ่า ทีนี้การที่บอกว่า อ่าวางแล้วค่อยปล่อยเนี่ย อ่าก็เป็นเรื่องของโลกิยะเป็นเรื่องของ อ่า อัตตาเนาะอืม ทีนี้ ถามว่า การวางแล้วปล่อยเนี่ยก็เปรียบเหมือน การที่เราเนี่ยได้ถือของไว้แล้ว ถึงจะได้วางแล้วปล่อย อ่า แต่ถ้าได้กล่าวอีกในยะหนึ่งในเรื่องของ อ่า โลกุตระเนี่ย หรือเรื่องของอ่า อ่าเรื่องของ อ่าวิมุตติเนี่ย หรือเรื่องของอ่า อ่า อริยชนเนี่ยเนาะ เขาก็จะบอกว่าอ้าว ก็ทำไมคุณต้องไป อ่า ทำไมคุณต้องไปจับมันมา ถูกไหม อ่าคุณคุณไม่จำเป็นต้องไปจับมันมาเนี่ยสมมุติว่า อ่าคุณจะจับมาก็คือต่อเมื่อตาคุณเนี่ยไป อายตนะทั้งหกอ่ะคุณไปรับรู้แล้วก็ไปไปไปจับมันมา อย่างตาเห็นรูปแล้วคุณคุณมีเวทนาคุณมีสัญญามีสังขารมีวิญญาณไปรับ ไปรับมันมาไปซื้อมันมา ใช่ไหม อ่า ไปได้มันมาไง ถึงจะต้องมามาปล่อยแล้วก็มาวางใช่ไหม เอาวางแล้วก็ปล่อยใช่ไหมอ่า แต่ถ้าคุณไม่รับมาล่ะ เออ <laughs> ใช่ไหมคุณเห็นแล้วคุณเอ้ยไม่สนใจอ่ะ ใช่ไหม ปล่อยมันไปเถอะอย่าไปยุ่งกับมันเลย วางมันไปปล่อยมันไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของ อ่าโลกุตระเป็นเรื่องของอริยะเป็นเรื่องของ อ่า อนัตตา ใช่ไหมแต่มันจะต่างกันหน่อย แค่ต่างกันหน่อยนี่เนี่ยฟ้ากับเหว อ่าสวรรค์กับนรกอ่ะ ใช่ไหม อ่า พอเข้าใจไหมเนี่ย
เข้า เข้าใจครับ คือว่า <coughs> ก็เราไม่ อย่าเอาเสียตั้งแต่ต้นน่ะ จะได้ไม่ต้องไป เอาไปวางจ
ไปวาง
จะ เราจะได้ไม่ต้องถือไป คือไม่ไม่เอาตั้งแต่ต้น
เออไม่ต้องถือไปวาง
ปฏิเสธตั้งแต่ต้นไปเลย
เออ
แต่ทีนี้ตัณหาสิ
ใช่
ความอยากได้อะนะ เห็นอะไรดีหน่อยก็จะเอาอย่างเดียวอะ ไม่ได้จับต้นชนปลายว่า
ก็ก็นี่ไงก็ก็ก็ท่านท่านไม่ละตั้งแต่ตัณหาไง
ใช่
ใช่ไหมแล้วท่านท่านท่านไม่มีปัญญาไง ถ้าท่านมีปัญญาเนี่ยท่านละตั้งแต่ อ่าเริ่มมีตัณหาแล้ว
โอ้โฮ
ไม่ใช่เริ่มตั้งมีตัณหาตัณหานี่เป็นเป็นอันดับสองอันดับสาม ท่านต้องเริ่มตั้งแต่ผัสสะ
ก็ ก็มีโง่เป็นอนุสัยเสียก็ เสียเดิมแล้ว ก็ไม่ค่อยจะคุมไว้ไง
อ่าก็เนี่ยก็คือความหมายก็คือคุณ อ่าท่านต้องท่านต้องเรียนรู้ว่า อ่า เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเนี่ยมันไปไปถึงตัณหาได้ยังไง มันยังไม่ทันถึงตัณหาหรอกถ้าถ้าผัสสะแล้ววางเลยอ่ะ เห็นไหม นี่มันต้องเรียนรู้ไง กำลังบอกให้เนี่ยแล้วจะไปแผลอย่างอื่นทำไม เดี๋ยวก็ บ้องบ้องหู คนแก่โดนบ้องหูเคยได้ยินไหม
ครับ
เออนะ
ก็ ก็ ก็ต้องยอมรับอะครับ
อันนี้พูดเล่นนะนี่พูดเล่น
ไม่เป็นไร พูดจริงก็ได้ พูดเล่นก็ได้
บ้องหูว่าพูดเล่น
ได้หมดแหละครับ เพราะอย่างตาวินัยนี่โอนอ่อนผ่อนตามเหมือนเยลลี่อะ
ดีครับดีคุณตาไม่ได้เปิดไมค์เห็นคุณตา ปุ๊บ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 บ่นอะไรไม่รู้